ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่161 ดาราจักรทุกชั้นฟ้า แสงดวงดาวสว่างไสวกระจายออกทุกทิศทาง ดาราจักรทุกชั้นฟ้ามีขนาดใหญ่มาก และมีดาวเคราะห์เซียนมากเกินกว่าจะนับได้ นอกจากคนไม่กี่คนที่อยู่ในดาราจักรพันธมิตรเซียน ซึ่งเซียนส่วนใหญ่ต่างไม่รู้ถึงตัวตนดาราจักรแห่งอื่น แต่กับดาราจักรทุกชั้นฟ้าไม่เหมือนกัน แทบทั้งหมดรู้ว่ามีดาราจักรแห่งหนึ่งอยู่ใต้แดนสวรรค์ แต่ละที่ซึ่งมีทั้งแดนสวรรค์วายุ พิรุณ ฟ้าคำราม และอัศนี นี่คือความสัมพันธ์เบื้องลึกที่พันธมิตรเซียนผู้มีอำนาจเพียงหนึ่งเดียว ในดาราจักรพันธมิตรเซียนได้ซ่อนเอาไว้ เซียนแทบทุกคนรวมถึงหวังหลินต่างคิดว่าพันธมิตรเซียนคืออำนาจหนึ่งเดียว ภายใต้เราดวงดาว ดาราจักรทุกชั้นฟ้ามีอิสระมากกว่า แต่ว่ายังมีความลับบางอย่างถูกเก็บเอาไว้แน่นหนา สิ่งที่แตกต่างจากสองดาราจักรคือ ในดาราจักรทุกชั้นฟ้าไม่มีสำนัก มีเพียงแค่ตระกูลเซียน ซึ่งสิ่งที่ดาราจักรแห่งนี้ให้ความสนใจคือ สายโลหิต มีเพียงสายเลือดเดียวกันมารวมตัวกันเท่านั้น จึงจะสร้างกองกำลังของตนเองได้ ลำแสงหลายเส้นลอยผ่านไป ทั้งหมดมีจำนวน4คน 3 บุรุษ1สตรี แม้ว่ามันจะยากนักที่จะระบุอายุของพวกเขาแต่ละคน ทว่ารูปลักษณ์ของพวกเขายังดูเยาว์วัย ระดับบ่มเพาะแต่ละคนไม่แตกต่างกันมากนัก นอกจากหญิงสาวเพียงคนเดียวที่เซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางแล้ว คนอื่นทั้งหมดต่างเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับต้น สตรีนางนี้ดูราวกับอายุ 20 ปี แม้นางจะสวยงดงามแต่กลับแฝงความหนาวเย็น แทนจะมีบรรยากาศเย่อหยิ่งเหมือนสตรี บุรุษ3คนทั้งหมดต่างหน้าตาหล่อเหลา ทว่าตอนนี้สีหน้าแต่ละคนมืดมัว หนึ่งในนั้นรีบเอ่ยว่าโยนหินแดงพิสูจน์ไปซะ ไม่เช่นนั้นพวกแมลงหมอกทมิฬไม่หยุดตามล่าเราแน่ เมื่อพวกมันขังพวกเราเอาไว้ สตรีในกลุ่มเอ่ยว่าแมลงหมอกทมิฬยังคงไล่ล่าพวกคนที่นำหินแดงพิสูจน์ไปด้วย แม้โยนทิ้งไปแล้ว หมอกสีเทาขนาดใหญ่กลุ่มหนึ่งกำลังไล่ล่าด้านหลังพวกเขา หากมองใกล้ๆจะเห็นว่าเป็นแมลงสายหมอกต่างมีขนาดเล็กเท่าเล็บ แต่จำนวนนั้นมีมากมายมหาศาล แต่ละคนต่างมีเข็มทิศดวงดาวใต้ฝ่าเท้า จึงเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น อย่างไรก็ตาม หากไม่ใช่เพราะหญิงสาวที่มักจะใช้ผลึกจำนวนมาก ขัดขวางหมอกสีเทาอยู่เป็นพักๆ เหล่าแมลงอาจมาถึงพวกเขาไปแล้ว แม้กระทั่งนางยิ่งเหนื่อยและเหนื่อยมากขึ้น ขณะเราแมลงเข้าใกล้และเข้าใกล้เรื่อยๆ ในที่สุดสายหมอกนั้นก็พุ่งออกมาล้อมรอบคนทั้ง4คน มองไกลๆจะเห็นแต่หมอกขนาดยักษ์ ไม่เห็นว่าทั้ง4คนถูกขังอยู่ด้านไหน สี่คนนี้มาจากดาวรานหยุน สตรีคนเดียวชื่อว่าลานเย่ บุรุษสามคนมีชื่อว่าหลานเฉิน หลานเฟิ่ง และซุนเย่ฉาน สี่คนเดิมทีออกมาเพื่อฝึกฝนแต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างพวกเขาได้รับหินแดงพิสูจน์นำพาพวกเขาถูกฝูงแมลงจำนวนมากไล่ล่า ท้ายสุดก็ถูกล้อมรอบเอาไว้ หมอกของแมลงหมอกทมิฬปลดปล่อยออกมานั้น เป็นพิษต่อเราเซียน แค่สัมผัสก็สามารถใช้วิญญาณดั้งเดิมได้รับความเสียหาย และหยุดวิชาทุกอย่างได้ มันจึงหวาดกลัวกันอย่างมาก ทั้งสี่คนถูกกักขังเอาไว้ หากไม่ใช่เพราะกำไรหยกของหญิงสาวที่ปลดปล่อยแสงสีฟ้าจางๆ และรักษาระยะห่างเอาไว้ ทั้งสี่คงถูกสายหมอกกลืนกินไปนานแล้ว และวิญญาณดั้งเดิมแต่ละคนคงถูกทำลาย คนที่เหลือสามคนนั้น ต่างใช้วิชาและสมบัติหลายอย่าง เพื่อพยายามทะลวงหมอกออกไป แต่ว่าหมอกนี้หนาเกินไป และสุดท้ายพวกเขายังไม่สามารถทะลวงไปได้ เมื่อเวลาผ่านไปปราณสวรรค์ในร่างกายทั้งสี่คนค่อยๆลดน้อยลง และเม็ดยาเหลืออยู่อีกไม่มาก หลานเย่เลยพูดว่าแมลงหมอกทมิฬกลัววิชาสายฟ้ามากสุด ข้าได้ขอความช่วยเหลือจากตระกูลแล้ว ที่นี่อยู่ไกลจากตระกูลเล็กน้อย พวกเราต้องต้านจนกว่าพวกอาวุโสที่มีวิชาสายฟ้าจะมาช่วยพวกเรา นางใช้ปราณสวรรค์ไปมากที่สุด ส่วนใหญ่ถูกสร้อยข้อมือดูดซับ หากไม่มีสร้อยข้อมือนี้ พวกเขาคงถูกเราแมลงกลืนกินไปแล้ว มีบุรุษเพียงคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในตระกูลคือซุนเย่ฉาน เขาเผยรอยยิ้ม มองไปที่เราแมลงในสายหมอก และจิตใจปรากฏความสิ้นหวัง เราต้องตำหนิตัวเองที่โลภมาก หากเราไม่ได้แกะหินแดงพิสูจน์ออกมา เราคงไม่เจอวิกฤตตอนนี้ ในขณะแสงสีเงินเส้นหนึ่งลอยออกมา ลำแสงสีเงินนี้ดุจมังกรที่แหวกว่ายตามทารา มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนั่งอยู่บนนั้น เขาสวมชุดคลุมสีขาวหิมะ เส้นผมมัดเอาไว้ แม้จะดูธรรมดา แต่ผิวกายกลับเปล่งประกายด้วยความภาคภูมิใจ ดวงตามีสายฟ้ากระพริบอยู่ ทำให้ดูดุร้าย เขาคือวังหลิน หลังจากวังหลินเข้ามาในวังวน ซึ่งราวกับเขาเข้ามาในค่ายกลเคลื่อนย้าย ตอนที่วังหลินออกมาเขาอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว มีกลุ่มก๊าซส่องสว่าง ที่นี่คือดาราจักรต่างแดนสำหรับตัวเขา ไม่ใช่บ้านเขาที่อยู่ในดาราจักรพันธมิตรเซียน ที่นี่คือดาราจักรทุกชั้นฟ้า ด้านล่าง แดนสวรรค์ฟ้าคำราม หลังจากคิดวังหลินนำเข็มทิศดวงดาวออกมา จากนั้นด้วยความสับสน เขาจึงตะเวนไปในดาราจักรแห่งนี้ หมอกสีเทาที่อยู่ห่างออกไปทำให้วังหลินสนใจ แสงสีเงินกระพริบ วังหลินมาถึงข้างสายหมอกนั้น ดวงตาเนี่ยเกิดประกายสายฟ้า ทำให้ตัวเขามองเห็นความประหลาดของหมอกนี้ และจุดที่คนทั้งสี่ถูกขังเอาไว้เหล่าแมลงหมอกทมิฬตัวสั่นด้วยสายตาของวังหลินราวกับสายตาเขาได้กลายเป็นรูปเป็นร่าง พวกมันทั้งหมดต่างหลบสายตานั้น และเปิดรูให้ คนทั้งสี่ถูกขังอยู่ด้านในก็ตกตะลึง หลานเย่กระดวงตาส่องสว่างและตกใจ เพียงแค่เห็นสายตานั้น เพียงพอบังคับให้แมลงหมอกทมิฬถอยกลับไป วิชาเช่นนี้ทำให้นางตกใจมาก ดวงตาคู่สวยของนางเคลื่อนไหว และเห็นหวังหลินอยู่บนแสงสีเงิน ด้านนอกสายหมอก ซุนเย่ชานั้นก็คำนับผู้อาวุโสผู้น้อยจากตระกูลซุนบนดาวดาราหยุน หากผู้อาวุโสช่วยเราผู้น้อยจะขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง หลานเฉิน หลานเฟิ่งก็คำนับ พวกเขาเคารพและเอ่ยขอความช่วยเหลือ หลานเย่มองชายหนุ่มผมเงินนั้น และคำนับผู้อาวุโสผู้น้อยจากตระกูลหลานแห่งดาวดาราหยุน เราถูกแมลงหมอกทมิฬกักขังไว้ หากผู้อาวุโสช่วยเรา ตระกูลหลานจะตอบแทนรางวัลตอบผู้อาวุโสแน่นอน วังหลินก็กวาดสายตาทั้งสี่คน เขาถอนสายตากลับมา และมองหมอกนั้น เสียงอุทานดังออกมาจากในสายหมอก สีหน้าคนข้างในนั้นพลันเปลี่ยนไป ผู้อาวุโสเรามีหินแดงพิสูจน์ หากผู้อาวุโสช่วยเรา เราจะยกหินก้อนนี้ให้ผู้อาวุโสเป็นการขอบคุณ วังหลินไม่รู้ว่าหินแดงพิสูจน์คืออะไร เขาจึงไม่ได้ถูกล่อลวง เขามองสายหมอกนั้นและคิด เขาไม่คุ้นเคยกับดาราจักรทุกชั้นฟ้า จึงหาข้อมูลให้เร็วสุดเท่าที่เป็นไปได้ เขาจึงค่อยไปตระกูลเซียนของหญิงสาวในม้วนคัมภีร์ คนทั้งสี่ถูกกักขังเอาไว้ ไม่สามารถมองเห็นข้างนอกได้ ขณะนั้นเอง นอกจากหลานเย่ คนอื่นทั้งสามต่างเต็มไปด้วยความเครียดและกังวล หลานเย่ก็ตบกระเป๋า มีเม็ดยาเหลืออยู่ไม่มาก หากไปที่นี้ต่อไปผลลัพธ์ได้เกินกว่าที่พวกนางคิดแน่ ผู้อาวุโสข้า ก่อนนางจะเอ่ยจบ วังหลินบอกว่า ดาวรานหยุนอยู่ที่ไหนกัน ทั้งสี่ก็ตกใจ เดินทางจากที่นี่ไปทิศเหนือราว7 วัน หากผู้อาวุโสต้องการผู้น้อยสามารถนำทางไปได้ เพื่อตอบแทนผู้อาวุโสที่ช่วยเหลือเรา ดวงตาวังหลินก็ส่องสว่าง และยกแขนขวาขึ้น ชี้ไปที่ความว่างเปล่า แสงสายฟ้าเส้นหนึ่งก็ออกมาจากวิญญาณดั้งเดิม และสะบัดออกไป เขาก็รู้ทันทีว่าพวกแมลงเหล่านี้เกิดความกลัวต่อวิชาสายฟ้า ขณะสายฟ้าเส้นหนึ่งพุ่งออกมาจากปลายนิ้ว มันพุ่งออกมาเสียงดังสนั่นราวกับมังกรสายฟ้า ปลดปล่อยแรงกดดันทรงพลัง พร้อมพุ่งเข้าหาสายหมอก เหล่าแมลงหมอกทมิฬเริ่มกรีดร้องและล่าถอยทันที สายหมอกจำนวนมากที่ออกมาจากเหล่าแมลง ได้ปะทะเข้ากับสายฟ้า หากมันเป็นวิชาสายฟ้าธรรมดา มันคงอ่อนแอลงเมื่อเผชิญหน้ากับสายหมอก อีกทั้ง แม้พวกแมลงจะอ่อนแอต่อสายฟ้า พิษในร่างกายพวกมันยังทรงพลังอีกด้วย อย่างไรก็ตาม สายฟ้านี้ไม่ใช่สายฟ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เป็นสายฟ้าสวรรค์ของจริง มันคือความสามารถที่หวังหลินได้รับตอนที่วิญญาณดั้งเดิมประสานเข้ากับมังกรสายฟ้าโบราณ เสียงคำรามมังกรสายฟ้าดังออกมาจากหมอกทำให้หมอกเลือนหาย สายฟ้าเคลื่อนทะลุผ่านสายหมอกทำให้เหล่าแมลงจำนวนมากล่าถอย พวกมันสัมผัสถึงแรงกดดันจากสายฟ้า พวกมันหวาดกลัวต่อสายฟ้าอยู่แล้ว ยิ่งเป็นสายฟ้าสวรรค์ ซึ่งเป็นเหมือนกับศัตรูตามธรรมชาติ พวกมันยังรีบถอนตัวออกไป ในพริบตาเดียวสายฟ้ากระจายเหล่าแมลงหมอกทมิฬทั้งหมดก็ร่องรอยหายออกไป ทั้งสี่คนค่อยลอยออกมา พวกเขารู้สึกเหมือนเพิ่งหนีรอดจากป่าเขียวแห่งความตาย แต่ก็รู้สึกมากกว่านั้นคือความตกตะลึง สายตาของซุนเย่ฉานที่มองวังหลินเต็มไปด้วยความตกใจสำหรับคนที่มาจากดาราจักรทุกชั้นฟ้า เขาไม่ใช่คุ้นเคยกับวิชาสายฟ้า แม้จะไม่สามารถใช้ได้ด้วยตัวเอง แต่ดาราจักรแห่งนี้เชื่อมต่อกับแดนสวรรค์ฟ้าคำราม ที่นี่วิชาสายฟ้าคือวิชาทรงพลัง ความตกใจของเขามาจากอำนาจที่ออกมาจากสายฟ้านั้น เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีวิชาอะไรที่ทำให้สายฟ้ามากมายเนี่ยได้แฝงร่องรอยอำนาจของสายฟ้าของจริงได้ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่แม้แต่ผู้อาวุโสหรือท่านบรรพชนตระกูลสามารถทำได้ หลานเย่และบุรุษตระกูลหลานอีกสองคนต่างตกตะลึง โดยเฉพาะหลานเย่ที่สูดหายใจ ดวงตาส่องสว่าง นางบรรลุขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายแล้ว ตำแหน่งในตระกูลของนางจึงสูงมากกว่าคนอื่น นั่นหมายความว่านางรู้ความลับหลายอย่าง จิตใจของนางตกตะลึง และนึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผู้น้อยเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลหลานรุ่นที่9หรือผู้อาวุโสคือผู้ส่งสารเทพสายฟ้าใช่หรือไม่ หลังจากกล่าวคำนั้นใบหน้าซุนเย่ฉานก็เปลี่ยนไป แน่นอนเขาต้องการเป็นผู้ส่งสารเทพสายฟ้า แต่ว่าทำไมผู้ส่งสารเทพสายฟ้าต้องการไปที่ดาวรานหยุน ผู้ส่งสารเทพสายฟ้าวังหลินมองคนทั้งสี่นั้น เขาไม่ได้ตอบปฏิเสธ แม้ว่าจิตใจของหลานเย่จะอยู่ในอาการตกใจ นางก็รีบสงบท่าที หลังจากที่เห็นวังหลินไม่ได้กล่าว นางก็เริ่มคาดเดา แม้วิชาวังหลินจะน่าตื่นตะลึง แต่สถานะของผู้ส่งสารเทพสายฟ้า ถือเป็นสิ่งที่พิเศษอย่างยิ่ง นางจึงสงสัยไปด้วย ยิ่งกว่านั้น สิ่งที่ทำให้นางประหลาดใจจริงๆ คือ นางไม่สามารถมองทะลุระดับบ่มเพาะของเขาได้ นี่ทำให้นางสงสัยในตัวตนของเขา ส่วนที่เหลืออีก3คน โดยเฉพาะซุนเย่ฉานที่ตื่นเต้นจนบ้าคลั่ง หลังได้ยินคำพูดของหลานเย่เขาจึงมั่นอกมั่นใจว่าคนผู้นี้ต้องเป็นผู้ส่งสารเทพสายฟ้าแน่ ซุนเย่ฉานเลยบอกว่าหากผู้อาวุโสต้องการไปดาวรันหยุน ผู้น้อยยินดีนำทางให้ วังหลินก็พยักหน้าและนั่งลงบนมังกรสีเงินทะยานออกไป ซุนเย่ฉานก็รีบติดตามไปด้วยความเร็ว พร้อมกับหลานเย่และคนอื่น หลังจากเหาะมาเป็นระยะสั้นๆ คิ้ววังหลินก็ขมวด ทั้งสี่คนช้าเกินไป ความเร็วระดับนี้คงต้องใช้เวลาอีก7วัน วังหลินเริ่มคิดก่อนชะลอความเร็วของเข็มทิศดวงดาว และรักษาระยะห่างกับคนทั้งสี่คน เขาเป็นคนต่างถิ่นในดาราจักรทุกชั้นฟ้า จึงไม่เร่งรีบให้เร็วนัก คงดีกว่าที่เขาจะเข้าใจดาราจักรแห่งนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการเดินทาง เขาเอ่ยว่ามีดาวเคราะห์เซียนดวงอื่น รอบดาวรานหยุ่นไหม ชุนเย่ฉานั้นก็รอบมองเข็มทิศดวงดาวมังกรเงินนั้น แล้วพูดว่า ดาวรานหยุนนั้นสังกัดอยู่ในดาวพันมายาซึ่งเป็นหนึ่งใน5ดาวเคราะห์สำคัญในขอบเขตทางเหนือ มีดาวอื่นอีกหลายดวงที่อยู่ในสังกัดดาวพันมายาเช่นกันข้าสงสัยว่าทำไมวังหลินถึงไม่รู้สิ่งเหล่านี้แต่เมื่อคิดมามีดวงดาวมากมายแค่ไหนในดาวราจักรทุกชั้นฟ้าเขาคงไม่คิดมากท่าทีของวังหลินก็ยังเหมือนเดิมดาวพันมายาพันมายาชื่อนี้ช่างคุ้นเคยเสียจริงตอนนั้นจูเฉียนจื้อมีศิษย์ชื่อริวเหมยซึ่งฝึกฝนเขตแดนพันมายาไร้ปานีไม่ควรจะมีอะไรเชื่อมต่อกันนอกจากนั้นที่นี่ยังเป็นดาราจักรอื่นเขตเหนือดูเหมือนว่าดาราจักรทุกชั้นฟ้าจะแบ่งเขตออกเป็นตะวันออกตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้ซึ่งตอนนี้ข้าอยู่ในเขตทิศเหนือแม้จะเป็นแค่ประโยคเดียวจากซุนเย่ฉานวังหลินกลับได้รับความเข้าใจของดาราจักรแห่งนี้ช่วงจังหวะนั้นรานเย่ได้เอ่ยว่าพวกอาวุโสช่วยพวกเราเอาไว้แต่พวกเรายังไม่ได้ทราบชื่อท่าน วังหลินเลยเอ่ยว่าชิวมู่วังหลินไม่รู้ว่าเมื่อไรเทียนหยุนและคนอื่นจะไล่ตามดังนั้นจึงซ่อนชื่อจริง แซ่ชิว นางรู้สึกว่าตัวตนวังหลินนั้นดูลึกลับขึ้นไปอีกตระกูลชิวเป็นตระกูลใหญ่สุดบนดาวพันมายาตระกูลชิวเสมือนต้นไม้ยักษ์หากเขามาจากตระกูลชิว หากนางไม่เดาตัวตนวังหลินก่อนหน้าคงไม่สำคัญอะไรนักเมื่อได้ยินว่าชื่อชิวแต่ทว่าก่อนหน้านี้วังหลินทำให้นางตกตะลึงมากเกินไปจึงทำให้นางตั้งคำถามต่อตัวของวังหลินตอนนี้ จินตนาการของนางเตลิดไปไกล หลังดิ้นวังหลินเรียกตัวเองว่าชิวมู่แม้แต่รูม่านตาของซุนเย่ฉานยังหดลง หลานเย่ได้เอ่ยว่าผู้อาวุโสซูมาจากที่ใดกันหลังจากนางถามขึ้นมา ก็พลันเสียใจในฐานะผู้เยาว์การถามแบบนี้อาจจะทำให้เขาโกรธ ผู้อาวุโสโปรดอย่าถือสาผู้น้อยรู้ตัวว่าทำผิดพลาดไป วังหลินมองนางสตรีคนนี้ฉลาดและสุภาพเห็นชัดว่านางเป็นผู้นำ เจ้ารู้จักดาวตงหลินไหม วังหลินเอ่ยถามขึ้น ตงหลินท่าทีซุนยุนฉานนั้นเปลี่ยนไปสายตามองวังหลินเปลี่ยนจากการตกใจเป็นความหวาดกลัวและก้าวถอยหลัง ไม่ใช่แค่เขานอกจากหรานเย่แล้วใบหน้าของอีกสองคนก็เริ่มซีดสายตาความตกใจกลายเป็นความหวาดกลัวแม้กระทั่งหรานเย่ก็สูดหายใจการคาดเดาทั้งหมดในใจนางเกี่ยวกับตัวตนหวังหลินถูกลบออกไป ท่าทีของแต่ละคนไม่เหมาะสำหรับการบ่มเพาะแม้ว่าขั้นแปลงวิญญาณจะไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมเท่ากับเซียนขั้นเทวะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะจัดการง่ายๆเทียบกันแล้วสี่คนนี้ดูเหมือนคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเมื่อรวมกับความเข้าใจของเขาวังหลินเกิดความรู้สึกว่าเขาได้เข้าใจบางอย่างราวกับว่าภายในตระกูลเซียนเหล่านี้มีน้อยคนนักจะพบเจอประสบการณ์เฉียดตาย เมื่อไร้ประสบการณ์เฉียดตายไม่ว่าพวกเขาจะมีระดับบ่มเพาะสูงส่งแค่ไหนไม่อาจกลายเป็นผู้ทรงอำนาจได้อย่างแท้จริง เขาเอ่ยว่าพวกเจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับดาวตงหลินบ้างหลานเย่ค่อยๆพูดว่าผู้อาวุโสดาวตงหลินเป็นดาวอันดับหนึ่งในเขตทิศเหนือมันมีชื่อว่านักฆ่าตงหลินทั้งยังมีเรื่องประหลาดเกี่ยวกับดาวดวงนี้ซึ่งบางครั้งมันมีบางครั้งก็หายไป หลานเย่ไม่ได้กล่าวอะไรมากซึ่งเป็นที่รู้กันว่าทุกคนที่มาจากดาวตงหลินต่างเป็นคนไร้ปราณีครั้งหนึ่งมีเซียนจากดาวตงหลินฆ่าล้างไปทั้งตระกูลเซียน ดาวตงหลินคือฝันร้ายสำหรับคนส่วนใหญ่ในดาราจักรทุกชั้นฟ้า หลังจากนั้นแม้กระทั่งซุนเย่ฉานก็ไม่กล้ามองหวังหลินภายในใจของเขาเต็มไปด้วยความลังเลเขาไม่รู้ว่าทำไมซิลมู่คนนี้ถึงต้องการไปที่ดาวรานหยุนในใจของทั้งสามคนเริ่มหวาดระแวงความสงสัยนี้มีมากขึ้นจนท้ายพวกเขาชะลอตัวลงท้ายพวกเขาไม่อยากพาหวังหลินไปที่ดาวรานหยุนแล้วอย่างไรก็ตามแม้ในกรณีนี้ทั้งสี่คนจะไม่กล้าปฏิเสธแม้จะไม่เต็มใจแต่ทิศทางก็ยังตรงไปยังดาวรานหยุนอยู่ดี ในดวงตาของพวกเขาแม้หวังหลินแทบไม่พูดอะไรซิลมู่ผู้นี้ก็ดูเหมือนจะรอบรู้ไปหมด หลายครั้งที่ทั้งสี่ต้องการเปลี่ยนทิศทางทุกครั้งจะเจอกับสายตาเย็นชาของหวังหลินหลายวันต่อมาดาวเคราะห์สีน้ำเงินปรากฏตัวมันดูเหมือนพื้นที่ส่วนใหญ่ในดาวดวงนี้ปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรมองจากระยะไกลดาวรานหยุนดูงดงามอย่างยิ่งมันปลดปล่อยปานหนาแน่นออกมาหล่อเลี้ยงมองสีหน้าทั้งสี่คนหวังหลินจึงรู้สึกว่าดาวดวงนี้คือดาวรานหยุนพลังปานในดาวนี้แตกต่างจากดาวซูซาคุบ้านเกิดของเขาตัวเขาเคลื่อนไหวด้วยสิ่งแรกเข็มทิศดวงดาวกลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าสู่ดาวรานหยุน เมื่อลำแสงเลือนหายไป เขาก็ลอยตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าในดาวพลังปานล้นทะลักออกมาจากมหาสมุทรอีกทั้งยังหนาแน่นมากขึ้นวังหลินสูดหายใจร่างกายเริ่มเลือนหายและหายไป ทั้งสี่คนที่นำทางมากับมีสีหน้าซีดพวกเขามุ่งหน้ากลับตระกูลของตัวเองและอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนที่วังหลินเข้ามาในดาวรานหยุนแสงสีแดงเข้มหวาดกลัวก็ลอยผ่านดาราจากพันธมิตรเซียนแสงสีแดงนี้ส่งกลิ่นอายที่น่าหวาดกลัวมันดูเหมือนประกายสายฟ้าบินว่อนไปทั่วจักรวาลแห่งนั้นและยังปลดปล่อยแรงกดดัน ลำแสงสีแดงมีชายชราคนหนึ่งใบหน้าผอมและสายตาดุดันสิ่งที่น่าทึ่งสุดคือเขาไม่ได้ใช้สมบัติวิเศษชั้นใดในการเหาะเหินผ่านอวกาศทุกย่างก้าวของเขาราวกับกำลังเคลื่อนที่พริบตาเขาไม่ได้มาเพียงลำพัง มีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ข้างๆกันนางงดงามเกินคำบรรยายริมฝีปากแดงอมชมพูคิ้วไม่หนาหรือบางดวงตาเรียวสีดำความงามของนางไม่มีใครเปรียบได้ดวงตาเปล่งประกายอาจทำให้ผู้คนลืมหายใจเส้นผมยาวเกือบ30แบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนหนึ่งม้วนขึ้นด้านหลังเหน็บเอาไว้กับปิ่น อีก2ส่วนปล่อยเสมอไหล่ส่วนบนนั้นก็มีรายดอกไม้ส่องสว่างด้านล่างสวมกระโปรงดอกไม้สีเขียวเมื่อนางเคลื่อนไหวมักจะโดดเด่น และเป็นที่ดึงดูด นางไม่ได้สวยน้อยไปกว่าผีเสื้อสีชาติแต่ก็ไม่เกินเลยนักถ้าจะเรียกว่าความงามของนางนั้นงดงามจนล้มเมืองนอกเหนือจากรูปลักษณ์ของนางนางยังมีกลิ่นอายที่น่าหลงใหลซึ่งทำให้ยิ่งมีเสน่ห์น่าดึงดูดใจมากขึ้น นางติดตามชายชราจึงไม่ได้ใช้ความเร็วของตน ไม่เช่นนั้นแม้บรรลุขั้นเทวะนางก็ไม่สามารถไล่ตามชายชราทันขณะพวกเขาเหาะเหินนางหันกลับมามองจักรวาลด้านหลังแววตาเผยแสงสว่างเหมือนรำลึกถึงอดีต ข้ากำลังจะจากไป ไม่เจ้ายังลังเลอยู่หรือชายชราถามศิษย์เติบโตที่นี่รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยที่จะจากไป ชายชราหัวเราะไม่จำเป็นต้องรู้สึกลังเลเมื่อการบ่มเพาะเจ้าสูงขึ้นเจ้าก็สามารถกลับมาได้แม้ข้าไม่ได้พบสมบัติที่กำลังค้นหาการรับเจ้าเป็นศิษย์ทำให้การเดินทางสู่ดาราจักรพันธมิตรเซียนครั้งนี้คุ้มค่าแล้วนางก็ยิ้มแต่ไม่ได้พูดอย่างไรก็ตามสายตาที่จ้องมองยังจักรวาลด้านหลังกลับเริ่มกลายเป็นความซับซ้อนชายชราถอนหายใจหญิงสาวคนนี้เขาพบเจอโดยบังเอิญเมื่อหลายร้อยปีก่อนเขาสังเกตเห็นได้ว่านางบ่มเพาะเขตแดนพันมายาไร้ปานีและกำลังไปถึงขอบเขตแดนหมื่นมายามารสวรรค์การค้นพบครั้งนี้ทำให้เขาตกใจ เขตแดนไร้ปานีไม่ใช่สิ่งพิเศษในจักรวาลเดียวและมีหลากหลายวิธีในการบ่มเพาะกุญแจสำคัญคือการควบคุมจิตใจอย่างไรก็ตามคนที่สามารถบรรลุระดับพันมายาด้วยตัวเองกลับหาได้ยากแต่นั่นไม่ใช่ความประทับใจแรกการที่เขายอมรับนางเป็นศิษย์เพราะมีสัญญาเรือนรางว่านางกำลังพัฒนาไปสู่ขั้นหมื่นมายา เขาคือผู้นำตระกูลห้วนบนดาวพันมายาซึ่งเป็นหัวเรือหลักในดาราจักรทุกชั้นฟ้าทิศเหนือเขาเห็นผู้เยาว์หลายคนในตระกูลมากมายนอกจากคนไม่กี่คนไม่มีใครสามารถเทียบพรสวรรค์นางได้ แม้ในหมู่คนน้อยนิดก็ยังเทียบนางไม่ได้ในแง่ศักยภาพจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาคิดในใจว่าจะยอมรับผู้หญิงคนนี้เป็นศิษย์ของตนหลังจากอยู่ด้วยกันมาหลายร้อยปีเขาเริ่มรักศิษย์คนนี้มากยิ่งขึ้นเขาล้มเลิกการค้นหาลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเพื่อพานางกลับสู่ดาวราจักรทุกชั้นฟ้าโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ